ถ้าเดี๋ยวเราจะสับความหนาน้องผมสวยนะลอนสวยเนี่ยข้างโคนเขาหยิกแต่ว่าเขาไม่ได้หยิกแบบว่าฟูไงหยิกสวยนี่เราสับความหนาแล้วก็ซอยเป็นวาล่านิดๆสไลด์ปลายนี่สวยเลยพอสระเสร็จแล้วก็บีบๆเดี๋ยวเราจะมาลงสีนี่กันสีบอลเขียวประกายเขียวหมดนะเดี๋ยวดู เราก็จะมาสับความหนากันนะฮะ จะสับก็ดีมาพอยานั่นก็มาสับนี่จนที่สับมันยาวหมดเลยนะ แต่ไม่ต้องยืดก็โอเคแต่ว่าเพราะว่าให้มันบางลงหน่อยแล้วเราก็ทำสีแต่เวลาสระเสร็จอะ ก็เดี๋ยวเราจะซอยให้เราก็บีบๆอะบีบๆแล้วก็ให้พอเราหวีเสร็จแล้วเราก็บีบเราไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรลอนสวยแนะนำให้นะ เพราะเขาป้านาก็ทำแบบนั้นแหละ มันได้ดูมีวอลลุ่มว่าผมนี่มันสวยอยู่แล้วไงไม่ต้องดัดอะ แต่ข้างในไม่หยิกนะ หยิกน้อย แต่ก็มันดีกว่าตอนนั้นนะเพราะตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะเยอะนะ เยอะแล้วก็ดูแบบหยิกเยอะเกินนะอันนี้เราก็มาสับความหนากันนะคะ ถ้าเกิดว่าไอ้นี่อะไรวะ ยาวมากๆก็รับซื้อนะ เพราะว่าผมร่อนก็มีคนเอาคนต่อของคนต่อผมหยิกอ่ะ บ้าปนารับซื้อหมดเลย เลี้ยงไว้ยาวๆเลย ตัดขายได้ นี่ความยาวเราจะไปยุ่งมัน นี่ปรับความหนาเนี่ยน้องผมหนาเกินเราสับแล้วก็แผ่วๆนะคะอย่ากดแรงถ้ากดแรงเกินแล้วมันจะขาดไปเลยแล้วมันก็ไม่สวยเป็นตอนนะคะ ค่อยๆ พอสับความหนาปุ๊บแล้วผมดูจะยาวนะไม่งั้นมันเหมือนมันหด เดี๋ยวเราก็มาลงสีเขียวกัน เขียวใบไม้ไปเลย สะท้อนหน่อย เดี๋ยวดูว่าจะออกแค่ไหนเพราะผมน้อง ดำไง แต่ป้าเมื่อกี้สุขใจ เขาต้องการสีนี้มานานแล้ว แต่ป้าหงอกทุกเส้นเลยนะเมื่อกี้ คนบางทีก็ถ้าปล่อยตัวมากก็ดูแก่นะเมื่อกี้ปิ๊งไปเลย <laughs> สวยไปเลย อ๋อเลี้ยงให้ไอโอ ดีแล้วไม่ต้องไปจ้างคนอื่นมาเลี้ยง
เออช่วย ด
จะช่วยูกัน
ตอนที่เขาไม่ว่างอะไรเงี้ยไปทำงานใช่
ตอนเขาไม่อยู่ใช่ไหม อ่อนปะลูก
โอ้หนูไม่ได้ไปดูหรอกแต่อ้อนอ้อนเยอะอะ ต้องอุ้มตลอดเลยอะน้องหนูต้องอุ้ม
เฮ้ย
พอวางปุ๊บเหมือนมันเหมือนแบบรู้สึกแบบโดนคนทิ้งเลยอะ
มันไอ้นี่กายนะอุ้มจนเคย
รู้สึกน้องอ้อน เออหนูก็ว่าอุ้มเคย
สาเหตุนะอุ้มจนเคยแล้วก็เขย่าเลี้ยงลูกห้ามเขย่าเด็ดขาดนี่เราก็สับกันนี้นะ เพราะว่า
หายไปครึ่งหัว
เบาไปเลย แล้วนี้ก็เราก็เล็มแค่ปลายแค่นั้นแหละทีนี้ก็เป็นตัวยู ทีนี้มันก็สวยละ กลม พอเราบีบเราอะไรก็สวยแล้วเนี่ยเป็นทรงแล้วเราไม่ต้องอะไรมากมาย ตรงนี้เราก็ไล่นิดนึง ให้มันเป็นทรงนั่นแหละแค่นี้ก็สวยแล้ว เวลานั่นมาเราก็บีบ บีบตรงปลายก็สวย มันจะลอนสวย เดี๋ยวนี้เขาก็ต้องการดัดให้หยิกกันทั้งนั้นแหละ คนผมตรง
อืม เพราะหนูก็ไปดัดอีก
แต่นี่ผมหนูดีแล้วลอนดีแล้วไม่ต้องอะไรมากมายเลย มันมีวอลลุ่มอยู่แล้ว เพราะผมหยิกกันเขาไม่ต้องการให้หนาถ้าหนามันจะดันกันเยอะ เนี่ยเวลานั้นเสร็จหนูก็บีบเนี้ย มันลอนสวยเนี่ยซอยให้เรียบร้อยแล้ว โอ้เยอะเกินเหตุ เดี๋ยวเราไปสั่งก่อนนะมาลงสี เนี่ยเราหวีให้เสร็จอย่างเงี้ยอยู่บ้านเราไม่ต้องใส่น้ำมันเลย เพียงแต่ทำเงี้ยบีบ
อืม
เนี่ย บีบ บีบ ลอนมันสวยเห็นไหมเนี่ยลอนสวยยังกับผมดัดเลยผมดัดยังสู้ไม่ได้เลยเสร็จแล้วเราก็ผ้าขนหนูที่เราสระมาเราก็ซับน้ำ แล้วให้เขาแห้งเนี่ยบีบอย่างเงี้ย
อืม
เสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยจบ แล้วแห้งมาลอนสวยมาก
แต่พอหนูวิ่งไปหมดแล้ว
ตอนหวีก็ไปแล้วก็บีบอีกอ่ะ
อ๋อ
พอเราหวีแห้งๆเราก็บีบอีกแล้วมันก็ได้ทรง เนี่ยแล้วผมหนูอ่ะมันสวยมากๆเห็นไหมเนี่ยโอ้โหยิ่งกับผมดัดอีกเนี่ยผมสวยมากเลย แต่หนูดูแลไม่เป็นท่านเอง
ใช่ มันพอมันแห้งแล้วมันก็เป็นช่อแหละพอหนูหวีแล้วมันก็แตกอีก
ไหนวะ เนี่ยแตกไม่เป็นไรเนี่ยเห็นป่ะมันจะสวยใช่ป่ะเห็นป่ะผมหนูสวยมากเลยนะเหมือนผมดัดเลย เนี่ยดูแลง่ายๆเนี่ยได้สับความหนาแล้วดูแลง่ายเดี๋ยวบีบอย่างเงี้ย เพราะถ้าเกิดว่าเราหวีเสร็จเนี่ยเราจะไปไหนอ่ะเราก็มือชุบน้ำบีบอีกลอนสวยมากเลยเนี่ยน้องค่ะโอ้โหดัดยังสู้ไม่ได้เลยเนี่ย ลอนโคตรสวยแล้วลอนใหญ่อ่ะเป็นวอลลุ่มดีเหมือนดัดสปาเฟิร์ม เห็นป่ะไม่เห็นผมเขาหลังข้างเอกนะเห็นป่ะ
อืม
สวยไหมเนี่ยกลับไปดูแลอย่างนี้นะแล้วต่อไปเนี้ยผมจะสวยและข้างบนเนี่ยถ้าเราไม่ต้องการให้มันหยิกหวีให้มันเรียบมาแค่นี้แล้วมันก็จะตรงไปเลยโอเค
อืม
อันนี้เราก็จะเป่าผมสวยมากนะคะเนี่ย นี่เราสับความหนาแล้ว เราก็ซอยข้างหลังเราไม่ต้องซอยข้างบนเลยซอยต่อไปผมให้เป็นตัวยูให้มาสวยแล้วนะคะเนี่ย หล่อนเด้งมากเลย เห็นไหมคะผมหยิกแก้ปัญหาง่ายๆถ้าดูแลไม่ยากเลยโดยเราไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรมากมายเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเป่าแห้งลงสีกันนะคะ